ก็ฉันบอกว่าให้ไปใส่ยาวๆไม่เข้าใจหรือไงฉันบอกแกแกอย่ามาเถียง
แต่แต่ว่า
รองเท้าก็เหมือนกันใส่ให้มันหุ้มส้นอย่าใส่ส้นสูง
แต่หัวหน้าก็ใส่ส้นสูงนี่คะ
พี่ชาร์จสวัสดีค่ะ
เรามาวันนี้มาสาย
ก็รถติดอ่ะ
นี่ยายไอ เวลาทำงานมานั่งทาลิปอะไม่อายคนอื่นเขาหรือไง
อ๋อ ขอโทษค่ะหัวหน้า
นายก็เหมือนกันชัดเจนมันใช่เวลากินข้าวไหม แล้วนี่มันก็โต๊ะทำงาน
ครับหัวหน้าผมขอโทษครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้ว
อย่าให้ฉันเจออีกนะ
โห ดูดิ
ว่าแต่คนอื่นดูตัวเองเดี๋ยวทำหมดเลย
ก็ใช่ไงเขาเป็นหัวหน้าไงก็เลยทำได้
นี่รายงานค่ะท่านประธาน
มีด ความสามารถของคุณคุณทำได้แค่นี้เองเหรอ เอากลับไปทำใหม่เลยปะ
เอ่อ ได้ค่ะท่านประธาน
เดี๋ยว
ค่ะ
คุณช่วยนุ่งกระโปรงให้มันยาวกว่านี้หน่อยได้ไหม นี่มันออฟฟิศนะ ไม่ใช่ผับใช่บาร์
ได้ค่ะท่านประธานเดี๋ยว เดี๋ยวรอบหน้ายาวกว่านี้แน่นอนค่ะ นี่อย่าไอ เมื่อกี้ฉันโดนผู้จัดการดุเรื่องใส่กระโปรงมาแกไปใส่กระโปรงให้มันยาวๆเลยนะ
แต่ว่า แบบนี้มันก็ไม่สั้นไม่ยาวเกินไปนะคะหัวหน้า
เอ้า ก็ฉันบอกว่าให้ไปใส่ยาวๆไม่เข้าใจหรือไงฉันบอกแกแกอย่ามาเถียง
แต่แต่ว่า
รองเท้าก็เหมือนกันใส่ให้มันหุ้มส้นอย่าใส่ส้นสูง
แต่หัวหน้าก็ใส่ส้นสูงนี่คะ
ยกเว้นฉันเข้าใจไหม
ค่ะ
ไปกินอะไรมาวะ
มันสั้นตรงไหนอะพี่ชาร์ต
มันก็ไม่สั้นแล้วนะ
เออ ถ้าฉันใส่ยาวกว่านี้เนี่ยล่าขี้ไก่แล้ว
นี่นายชัดเจน งานนายเสร็จหรือยัง
ยังครับ
ยังแล้วนายนั่งทำอะไรอยู่
ดูโทรศัพท์อยู่ครับ
ดูโทรศัพท์ ดูโทรศัพท์ในเวลาทำงานเนี่ยนะ
ผมแค่
เอาล่ะไม่ต้องเถียงหรอก เล่นโทรศัพท์ในเวลาทำงานก็ถือว่ามีความผิด ฉันจะให้บัญชีหักเงินเดือนนายหนึ่งร้อยบาทโทษฐานที่นายเอาเวลางานมานั่งเล่นโทรศัพท์
เออแต่หัวหน้าครับผม อะไรวะ กำลังจะส่งงานให้ลูกค้าเนี่ย ไม่ฟังกันเลย
ดีนะฉันไม่เล่นแบบพี่อะ
อยู่ดีก็โดนหักตังค์ พี่ระเบื่อหัวหน้าคนนี้จริงๆเลย
ใช่ฉันก็เหมือนกันนั่นแหละ
วันๆจ้องแต่จะจับผิดสั่งสอนคนนู้นคนนี้ไปทั่วแต่ตัวเองกลับทำซะเองบ้าเปล่าวะ
อย่าเสียงดังสิระวังหน่อยพี่
เราจะแก้เผ็ดคนแบบนี้ยังไงดี
แก้ยังไงหรอ อ๋อ
เชียบ
นี่ ฉันบอกแกกี่ครั้งแล้ว ว่าอย่าเอาข้าวมากินในเวลาทำงาน นี่ฉันบอกพวกแกอยู่นะไม่ได้ยินหรือไง ไอ้นี่ก็เล่นเกมอยู่นั่นแหละ
นี่หัวหน้าคะ ทาลิปในเวลางานไม่อายคนอื่นเขาหรอคะ
ฉันเป็นหัวหน้า ฉันคือข้อยกเว้น แกย้อนฉันเหรอไอ
เปล่านี่คะ ก็หัวหน้าเป็นคนบอกเองนี่คะ
อ่ะอ่ะหัวหน้าครับ นี่มันที่ทำงานนะครับ อย่าเอาขนมเข้ามากินสิครับ มันผิด รู้ไหมครับ
นี่ฉันเป็นหัวหน้าพวกแกนะ
ใช่ เป็นหัวหน้าที่ทำตัวแย่ คุณดีแต่สอนคนอื่น ทำไมคุณไม่หันมามองดูตัวเองเลย
เอ่อท่านประธานคะคือ
คุณจะพูดอะไรอีกเหรอ คุณเป็นหัวหน้าคนนะ คุณควรจะทำตัวให้ดี ให้เป็นตัวอย่างที่ดีกับลูกน้องด้วย นี่อะไร นี่คุณทำซะเอง คุณดีแต่ว่าคนอื่นเขา แล้วก็ไม่หันมามองตัวตัวเองเลย
ขอโทษค่ะ ฉันผิดไปแล้วค่ะ
แล้วงานที่ผมสั่งให้คุณทำ คุณทำเสร็จแล้วเหรอ
ยังค่ะ
นี่คุณนุ่งกระโปรงสั้นอีกแล้วเหรอ ผมว่าคุณไปหลายครั้งแล้วนะ อย่าให้ผมเจออีก
ค่ะท่านประธาน